ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเจนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาแนะนำวิธีการพับช้อนส้อมนะคะ เวลาที่เราจะต้องการอาหารที่มันเป็นมื้อพิเศษนะคะ อย่างเช่นเวลาประชุม เวลามีแขกมาบ้านนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์นะคะ จะต้องมีกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เป็นลายที่สวยงามนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะให้มันมีความแข็งแรงนิดนึงที่มันไม่ใช่กระดาษทิชชู่อ่อนนะคะ กระดาษทิชชู่นี้จะต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ธรรมดาไม่ได้นะคะ มีใหญ่ประมาณนี้นะคะ และช้อนกับส้อม นี่ หรืออาจจะเป็นส้อมกับมีด หรือช้อนกับมีดก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะคะ อันดับแรกพับทิชชู่ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะเห็นว่ารอยพับเข้า สังเกตดูมุมตรงนี้นะคะ รอยพับเข้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้มุมนี้มาอยู่ขวาล่างของเรา ก็คือมุมนี้นะคะ ต่อไป อันนี้มันจะเป็นรอยพับใช่ไหมคะ ให้เราฉีกแค่แผ่นเดียวขึ้นมาแบบนี้ ไม่ฉีกขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ฉีกขึ้นมาแผ่นเดียวแบบนี้ พับไปมุมตรงนี้ ให้มันเสมอกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็รีดให้เรียบนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็คลี่ออก แล้วก็พับ เอาปลายตรงนี้มาถึงครึ่งหนึ่ง ถึงรอยพับเดิมของเรานะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิม พับเข้าไปอีกครึ่งหนึ่ง แบบนี้ เวลาพับนะคะ ให้รีดให้เรียบนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราจะเห็นว่ารอยพับ อันนี้คือรอยพับแรก ให้เราพับขึ้นไปอีก ชั้นหนึ่ง อ่า แบบนี้นะคะ เรียบร้อย ทีนี้มาดูแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เหลือนะคะ นี่คือแผ่นนี้ ไม่เอาข้างล่างขึ้นมานะคะ เอาแค่แผ่นนี้ เหมือนเดิม คือพับไปครึ่งหนึ่ง เอาปลายตรงนี้ไปสลดรอยเดิมตรงนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็พับเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่าทีนี้พอมาถึงตรงนี้เราจะพับขึ้นไปเหมือนเดิมแต่ ไม่พับให้มันสนิทกันนะคะเราจะพับไปแค่ครึ่งหนึ่ง ให้มันเห็นลายระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ นะคะมันจะได้เป็นลายที่มีสีสัน อันนี้ สังเกตนะคะว่าปลายของรอยพับแรกคือตัวนี้จะอยู่ตรงนี้แต่ปลายของแผ่นที่สองจะอยู่ตรงนี้ นะคะจะไม่ทับสนิทกัน เสร็จแล้วก็พลิกนะคะ พลิกไป นี่ เราจะสังเกตว่า ลายตรงนี้เวลาที่เราพับเข้าอ่ะพับอันนี้ก่อนเวลาที่เราพับเข้าให้พับ เหมือนเป็นสามเหลี่ยมไปถึงครึ่งหนึ่งตรงนี้ แบบนี้ อ่ะอันนี้คือวิธีพับที่ถูกต้องเราจะไม่ พับมุมแบบนี้ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวพับอันนี้ไปครึ่งหนึ่ง เสร็จปุ๊บพับอีกด้านหนึ่งมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเราพับเรียบๆตรงนี้มันจะเป็นมุมที่สวยนะคะแต่ว่าอันนี้ มันยังไม่สวยแสดงว่ามันจะมีบางจุดที่เราพับแล้วไม่เรียบนะคะหรือว่าพับแล้วมันไม่ได้มุมพอดีนะคะถ้ามันได้มุมพอดีตรงนี้มันก็จะต้องแหลม จะต้องแหลมได้มุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็หันกลับมา เรียบร้อยเราก็เอาส้อมมาใส่ เอาช้อน มาใส่ ก็เป็นอันเสร็จนะคะถ้าเราอยากได้มุมแหลมที่มันสวยนะคะอย่าลืมว่าเราจะต้องพับ รีดให้เรียบหรืออาจจะต้องทำให้มุมมันจะหลดกันพอดี เรียบร้อยค่ะค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะนำไปให้แขกรับประทานอาหารจริงนะคะเราจะต้องเช็ดทำความสะอาดบริเวณปลายช้อนก่อนนะคะเพื่อความถูกสุขอนามัยนะคะ ก็เช็ด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการพับช้อนส้อมนะคะสำหรับอาหารมื้อพิเศษค่ะ